สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการ เชิญคนเข้าห้องประชุมนะครับ อันนี้ก็ผมใช้ตัว Zoom Cloud Meeting นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ นี่ครับ เราใช้ตรง Meeting นะครับ Meeting แล้วก็ลอง Schedule New Meeting ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการประชุมนะครับ ทดสอบ การใช้งาน Zoom นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งเวลานะครับ 8 PM นะครับ ใช้งานถ้าเป็นแบบฟรีนะครับ จะใช้งานได้แค่ 40 นาทีนะครับ แล้วก็ มีแค่ ได้แค่ 3 คนนะครับ ใช้แค่งานได้แค่ 3 คนนะครับ แล้วก็เอาแค่ นี้ละกันนะครับ 40 นาที เอาแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอ โอเคนะครับ นะครับ ครึ่งชั่วโมง นะครับ ไม่มีการทำซ้ำนะครับ Meeting ID นะครับ ก็ ใช้ให้ generate แบบ Automatic แทนนะครับ Automatic นะครับ วิดีโอ ให้ on นะครับ Host on นะครับ ให้สามารถที่จะ โทรหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ Audio ใช้ทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ให้สามารถเข้ามาก่อน host ได้ไหมนะครับ ไม่ต้องนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ให้มีการ Record Meeting อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ผมกด Save นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ทดสอบการใช้งาน Zoom นะครับ Meeting ID ถูกเจนอัตโนมัติมาแล้วนะครับ อันนี้คือ Join URL นะครับ หรือ Copy ส่งไปก็ได้ นะครับ แต่ผมจะใช้ Google Calendar ในการ ส่งเชิญนะครับ ดูเช็คก่อนผมใช้หนุ่ยสลันนะครับ อันนี้ผมก็จะเชิญคนเข้าประชุมนะครับ โอเค สมมุติว่าเอาแค่คนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ส่งเชิญเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเข้าที่ Google Calendar นะครับ อันนี้ที่ Gmail นะครับ ก็จะมีการส่ง Meeting ไปประมาณนี้ครับ จะมีการทดสอบเนี่ยครับ จะมีกำหนดการมาให้นะครับ แล้วเวลาผู้เข้าร่วมก็จะแค่กดตรงนี้คือในการ Join Meeting นะครับ ลิงก์นี้นะครับ มันก็จะมีเปิด Zoom อัตโนมัตินะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูที่แอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ อันนี้เป็นอีก Account หนึ่งผมออกก่อนนะครับ Switch Account อ้าว ทำไมยังเป็นอันเดิมอยู่ Sign out แล้วกันนะครับ แล้วก็ Sign in นะครับ เปลี่ยน Account นะครับ แล้วก็เปิด Zoom โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็น Account หนุ่ยสลันแล้วนะครับ คราวนี้มาดู Meeting ที่ตั้งไว้นี่ครับ มีการตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบการใช้งานนะครับ ทดสอบการใช้งานนะครับ แล้วก็ผม Copy Invitation ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาไปแชร์ไว้ที่ กลุ่ม LINE นะครับโอเคนะครับ ก็ไม่น่ายากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ